สวัสดีครับเพื่อนๆชาว My Console Game MemCard Pro ทู นะครับ หากเราจะใช้งานกันจริงๆ มันจะออกมาเป็นในรูปแบบใด ตรงนี้เขาบอกว่าจะต้องมี Micro เอส ดี card สำหรับเอามาเสียบด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะกันดูครับว่าข้างในตัว MemCard Pro ทู ตัวนี้ภายในจะเป็นอย่างไร นี่ครับ ออกมาแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นจอแสดงผล ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ Micro เอส ดี card ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวช่องเสียบ Micro ยู เอส บี เหมือนกันครับ Memory Card นะครับ เสียบเข้าไปที่ตัว Mem นะครับ Memory Card ตัวนี้ผมยังไม่ได้ Format นะครับ แต่เดี๋ยวลองเสียบเข้าไปดูก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อผมเสียบลงไปที่ตัวเครื่อง PlayStation สอง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ครับ เริ่มต้นก็เขาก็จะบอกว่าให้ format เลยนะครับ format ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห น่าจะเมื่อกี้เห็นแวบๆเลยนะครับว่าเขา format ครับ เป็นข้อมูลของไฟล์ที่อยู่ใน Raspberry Pi สาม ครับ ผมลง ROM แล้วก็ลงเกมไว้แล้วก็ลง Recalbox นะครับ เห็น format เมื่อกี้น่าจะหายเกลี้ยงเลย โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะครับ ก็ช่างมันครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้นี่คือเรียกได้ว่าผมก็ไม่ได้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า Memory Card หนึ่ง ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าเอาไว้ใช้อะไร เดี๋ยวลองกดปุ่มทางด้านซ้ายมือก็ loading นะครับ โอ้โห loading อีกทีกดทางซ้ายมือบอกกด format เลยนะครับ อ่า แล้วก็มีขึ้น แปด ช่องนะครับ ไม่เข้าใจฮะทำไม อ่า ตรงนี้ format กันทุกครั้งเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ format โอ้โห format ช่อง เจ็ด นะครับ ถ้าดู ดูจากตรงนี้นะครับ ผมขยับมานิดหนึ่ง กดทางซ้ายมือนี่ขึ้น format อย่างเดียวเลยนะครับ กดอีกทีก็ format นะครับ อ๋อ format แปด ช่องครับ เมื่อกี้อันนี้ช่อง หก แล้วนะครับ เดี๋ยวกดทางด้าน ปุ่มทางขวามือเขาบอกว่า กดอีกทีหนึ่งนะครับ เขาขึ้นเป็น loading นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้ากดทาง กดทางนี้ กดทางซ้ายน่าจะเป็นการเลือก เมมนะครับ เลือก Memory กดทางขวาก็จะเป็นเลือกช่องนะครับ แต่ว่ามันจะมีการ format อยู่ส่วนอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวลองกดสองปุ่มพร้อมกันนะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไม่เป็นครับ เดี๋ยวกดแช่ดูครับ เขาก็จะอ๋อกดแช่ก็จะเข้าที่เมนูนะครับ กดแช่จะเข้าที่เมนู แล้วก็บอกว่ามีโหลด วี เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็มี Cloud แล้วก็มีอ๋อ ก็ ไม่รู้ครับ กด loading ไปก่อนครับ ผมกดแช่ไปก่อนนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ ย้ำๆ Switch นะครับ ก็จะมี Setup Wi-Fi ด้วยนะครับ กดก็จะมี Wi-Fi Setup แล้วก็ เอส ดี Mode นะครับ แล้วก็ About ครับ ผมออกมาที่เมนูข้างนอกเลยก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วก็รันตัว fotuna แล้วก็ให้ระบบน่าจะโหลดเข้าไปที่ Ulunch นะครับ ไฟล์เบราว์เซอร์ก็จะเห็น Mem หนึ่งกับ Mem สอง อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า Mem หนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ Memory Card หนึ่ง แล้วไม่แน่ใจว่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ จะสามารถจะ เลือกนะครับ แล้วก็ก๊อปมาไว้ที่ Mem สองได้หรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เพราะว่า ในตัว Memory Card เนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะ แบ่งเป็น ช่องๆนะครับ ช่องหนึ่งก็ยังมองเห็นเป็นที่ แปด เมกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพอจะ ใช้ตรงนี้กับตรงนี้ อันไหนดีกว่ากัน เพราะว่าตรงนี้มองเห็นหนึ่งช่องนะครับ ก็เห็นเป็นเป็นแปดเมก แต่ถ้าสามารถที่จะ format ให้มันมีขนาดใหญ่มาก ได้กว่านี้ก็อาจจะดีครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เห็นว่าผมมีเซฟอยู่ตรงนี้ เราเอาที่จำเป็นไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เรียกว่างานงานยากครับ งานใหญ่ งานใหญ่เพราะว่า ไม่รู้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยว เลือกนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง copy ครับ copy เข้า clipboard แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเลือกไม่หมดนะครับ คิดว่าน่าจะเลือกไม่หมด เอามาที่ เอ็ม ซี หนึ่ง แล้วคลิกแล้วก็วางมันไปครับ แล้วก็รอนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ขึ้นข้อมูลอะไรนะครับ แต่ว่า เหมือน Memory Card นะครับ เมื่อกี้ผมเลือกเป็นช่อง แปด ครับ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ช่อง หนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็ ทำการ Copy ข้อมูลไปครับ รอแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามากน้อยขนาดไหน ขึ้น Unknown Data นะครับ ตรงนี้ขึ้น Unknown Data ก็เริ่มก๊อปข้อมูลครับ นี่ไม่เคยเล่นเลยนะครับ ครั้งแรกครับ ตามฟีเจอร์ของเขาก็บอกนะครับว่า Memory Card Pro ทู นะครับ สามารถใช้แทน Original ของเครื่อง PlayStation หนึ่ง ได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะเก็บความจุได้มากถึงสองเทราไบต์ด้วยนะครับ ตรงนี้ยังเซฟอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น ซี พี ยู นะครับ Dual Core สองร้อยสี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ก็จะมีการจำลองจาก อี เอส พี สามสิบสอง ฝั่งนี้ยัง Copy กันอยู่นะครับ ก็ Copy จากตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกเข้ามาสู่ตัวที่ MemCard Pro นะครับ แต่ถ้ามันก๊อปมาได้หมดใช้งานได้ก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับ ในการเอาไปใช้งาน อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เราไปดูไปก็ไปอุ๊ก๊อปได้ครับอ๋ออ๋อก๊อปเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ขึ้นเป็น writing ครับ ตรงนี้ขึ้นเป็น writing นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าเริ่ม write นะครับ ห้าสิบหก หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก นะครับ ไม่รู้ว่านี่มันคือฟังก์ชันอะไรของเขานะครับ แต่เมื่อกี้ปุ๊บ loading แล้วก็ format นะครับ ตอนนี้ขึ้นที่ format ครับ แล้วก็อ่ามีมีนะครับ มีฮะมีมีมีขึ้นเป็น เดี๋ยวไม่รู้กดมั่วเดี๋ยวโดน format อีกนะครับอ้าว format ขึ้น format ครับ format อีกแล้วนะครับ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตรงนี้ format คืออะไร อ๋อ ช่องสองนะครับ read laser เดี๋ยวผมลองกดทางขวาอีกที loading อ่ะ format มาอีกแล้วครับ เอา format นะครับ format เป็นช่องสามครับ เดี๋ยวลองกดทางทางทางซ้ายซ้ายมือถือ loading ครับ loading ทางซ้ายขึ้นเป็น loading อ๋อเป็นช่องสองนะครับ ตรงนี้เป็นช่องกดทางขวากลับมาเป็นช่องหนึ่งครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ฝั่งนี้ดูนะครับอ้าวไม่มีครับ อยู่ช่องไหนแล้วครับอ้าว format อีกแล้วครับ ช่องแปดครับ ไม่มีครับ ช่องเจ็ดไม่มีครับ Read Laser V ครับ ทำไมไม่เห็นล่ะครับ มันน่าจะเกิดอะไรผิดพลาดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองดูกันครับ ผมปิดเครื่องก่อนนะฮะ ตรงนี้ผมปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวลองถอดเมมนี่ฮะที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกนะครับ ของก๊อปออก ก็ ต้องพูดว่าเราดูไปพร้อมกันนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นจากการใช้งานก็คือ เราไม่รู้ครับว่า ระบบมันใช้ยังไง มันก็อาจจะ ติดติดขัดขัดอยู่นะครับ ตรงนี้เครื่องนี้เป็นรุ่น PS2 เก้าพัน อ่า โอเคครับ แต่เดี๋ยวลอง browse เข้ามา ก็จะเจอ ตรงนี้ฮะ แล้วถ้ากดออกนะครับ ผมกดเด้งออก วืบวืบวืบตรงนี้ มันจะต้องออกไปแล้วก็ fotuna จะต้องทำงานครับ แล้วก็ถูกต้องครับ ตอนนี้ก็ถูกต้องฮะ อันนี้คือ process ทำงานถูกต้องแล้วนะครับ ตอนนี้ fotuna เข้ามาอยู่ใน Memory Card ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ถูกเลยนะครับ เดี๋ยวผมกดเลือกมาที่ช่องสองนะครับ อ่า มันก็ต้องเป็นแบบนี้ฮะ เลือกมาที่ช่องสอง แล้วผมก็ เลือกมาที่ File Browser นะครับ มี File Browser ผมเอาตรงนี้เป็นช่องสองอยู่นะครับ ซี เอส สอง อาจจะเห็นตัวเล็กๆนะครับ ผมเลือกมาที่ตรงช่องสอง แล้วก็มาขอเลือกที่ แอปแล้วกันนะครับ ผม mark ที่แอปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ Copy ครับ Copy Copy นะครับ แล้วก็เอามันมาไว้ที่หนึ่ง Memory หนึ่ง ตรงนี้ว่างนะครับ ตรงนี้ก็ว่าง เพราะตรงนี้อยู่ช่องสอง แล้วผมวาง อ่ะ วางสิครับ หนึ่งนะครับ เลือกมา Copy ครับ หนึ่ง วางครับ เอา fail ครับ เดี๋ยว loading ครับ ตรงนี้ขอ loading ก่อน loading สองครับ fail นะครับ <laughs> นะครับ วาง วางไม่ได้ครับ วางไม่ได้ format ก่อนครับ สาม ครับ format สาม แล้วครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับ อยู่ที่หนึ่งนะครับ วางครับ อ่า ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ ต้องเรียนรู้การใช้งานอีกทีครับ ต้องเรียนรู้การใช้งานอีกที น่าจะวางไม่ได้ครับ เพราะว่า เวลาเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฟรีศูนย์เลยนะครับ ฟรีศูนย์นะครับ ฟรีศูนย์โอเคผมเห็นละ เข้าไปที่ Mass ก่อนนะครับ ลบมันออกไปก่อนฮะ ลบมันออกไปก่อน ที่ Mass เนี่ยก็คือตัว ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ หนึ่ง ฟรีนะครับ เพื่อนๆครับ ถึงตรงนี้ผมว่าผมขอไปอ่านคู่มือแล้วก็ user manual ของตัวระบบให้ดีก่อนที่จะมาเล่นโดยที่ไม่มีความรู้จากการตั้งค่าต่างๆเลยนะครับ เพราะว่าผมลองกดดู manual แล้วในระบบที่เขาพูดถึงนะครับ สามารถที่จะทำการตั้งได้นะครับ แปด เมกะไบต์ สิบหก เมกะไบต์ นะครับ สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด PS2 Mode Only นะครับ นั่นก็เท่ากับว่าถ้าผมเลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์ นะครับ ผมก็สามารถที่จะโคลนข้อมูลที่อยู่ใน Mem ก๊อปตัวนี้เข้ามาอยู่ตัว MemCard Pro สอง ตรงนี้ได้ แล้วก็ใช้งานร่วมกันนะครับ ยังไม่รู้ว่าทำอย่างไร แต่เป็นว่าในคลิปนี้ผมขอตัดจบไปตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะใช้เวลาศึกษาข้อมูลการใช้งาน และเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูอีกทีว่าระบบเป็นยังไงนะครับ ปัญหาหลักๆที่เราทำโดยที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลจาก User Manual นะครับ และเดี๋ยวถ้าได้ทดลองเล่นแล้วก็สามารถที่จะใช้ตัว MemCard Pro สอง ตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ผมหวังว่ามากกว่าตัว Memory Card หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกของก๊อปตัวนี้นะครับ ซึ่งผมหวังว่ามันจะทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอน ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันแล้วก็ติดตามชมกันในคลิปนี้นะครับ ยาวหน่อยแต่ไม่เป็นไร ค่อยๆดูไปด้วยกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ